มาเก็บแบบแตงโมเนาะ14-15 บิ
อืม
กลิ่นมาละใช่ไหม
หวานมาก
กลิ่น
กลิ่นด้วย
มาละ
อืม
แล้วเมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนอะฝนตกแต่ตกไม่แรง
อืม
แต่ดูมันฉ่ำๆน้ำไปหน่อยนึงนะ
เนาะ
มันฝนตก
เนื้อมันฉ่ำด้วย
อืม
โอ้อร่อยอร่อยเลยหวานเลย อืม สวัสดีครับนะครับพบกับผมนะครับพบสุข channel นะครับในวันนี้นะครับผมก็มาที่สวนอมยิ้มแฟมิลี่นะครับ สวนของน้องใหญ่นะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันที่1นะครับกันยายน 2563 ได้เวลาที่จะทำการเก็บผลผลิตนะครับแคนตาลูปนะครับปลอดสารพิษนะครับที่ได้คุณภาพนะครับของ ตำบลจักราชนะครับอำเภอจักราชของเรานะครับคนโคราชของเรานี่แหละเด้อครับ เดี๋ยววันนี้นะครับใครต้องการมาที่สวนนะครับหรือภายในระยะเนี่ย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็มาติดต่อที่น้องใหญ่ได้เลยนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาถามน้องว่า ช่องทางการตลาดของน้องนะโอ้โหครับอินเตอร์มากเลยนะครับ ไปถึงระดับ ประเทศแล้วนะครับอ่างทองอยุธยาโอ้โหเข้ามาดูที่สวนนะครับเมื่อคืนเห็นน้องบอกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะสัมภาษณ์น้องกันสดๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามา ชิมให้ดูนะครับว่ามันมีความหวานระดับไหนนะครับ นี่นะครับผมมาที่สวนผมก็ต้องได้ชิมนะครับ <laughs> เมื่อคืนก็ฝนตกก็นิดหน่อยนะครับมันก็จะทำให้เนื้อของแคนตาลูปนะมีความฉ่ำมีความชุ่มน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหวานกันนะครับ หวานมากเลยครับหวานหวานหวาน เห็นน้องว่าตรวจดูแล้วนะครับทดสอบดูแล้วได้ที่15 บลิกนะครับ15 บลิกนะครับ14ถึง15 บลิกนะครับหวานฉ่ำเลยนะครับ สวัสดีน้องใหญ่น้องใหญ่โชว์หน่อย <laughs> บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายลูกค้าหน่อย <laughs> น้องกำลังตัดแต่งนะครับเพื่อที่จะได้เก็บนะครับ วันนี้จะเก็บ ให้ใครบ้างน้องใหญ่เดี๋ยวเรามา คุยกับน้องกันเลยนะครับ นี่นะครับก็คือน้องใหญ่ก็พร้อมที่จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการเก็บผลผลิตในวันนี้นะครับว่า ตลาดของน้องใหญ่น่ะมาจากที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวบางคนคิดว่า เวลาเราทำสินค้าออกมาแล้วเนี่ยเราจะไปขายที่ไหนขายให้ใครขายอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาถาม น้องใหญ่เลยนะครับเพราะว่าผมเห็นว่าโอ้โหตลาดของน้องนี่กว้างมากนะครับไปถึง ต่างจังหวัดที่ไกลๆเขาก็มาดูถึงสวนนะครับ น้องใหญ่เมื่อ วันนี้น่ะ เป็นเวลาเก็บเกี่ยวแล้วแล้วทีเนี้ยเป็นวันแรกใช่ไหมที่ได้เวลาของการเก็บแคนตาลูป
ค่ะวันนี้วันแรกค่ะพอดี ความหวาน
อืม
ได้แล้วก็เลยทางสวนก็เลยเริ่มตัดเลยค่ะวันนี้ ค่ะ
อ๋อครับ แล้วก็การขายเนี่ยน้องใหญ่ขายผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋อจะ ทางเพจ
อืม
Facebook ค่ะ
อ๋อทางเพจ Facebook
ค่ะขายออนไลน์ค่ะทั่วประเทศ
ขายออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วการขายออนไลน์กับการขายแบบที่ว่าเราไปเล่ขายเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันไหม
ก็มีค่ะขายออนไลน์ก็จะสะดวกค่ะ
อืม อืม
ลูกค้าก็ติดต่อได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ อย่างไปขายตามตลาดนัดเราก็ต้องใช้เวลาเตรียมของค่ะอุปกรณ์เยอะหน่อยค่ะ
อืม เนาะ
ค่ะ
เราก็ต้องเตรียมไหนจะรถเนาะไหนจะแผงไหนจะสถานที่ค่าเช่าอีกเนาะ
ค่ะ
เออมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะยากและลำบากแล้วมันยุคในสมัยนี้นะครับการขายออนไลน์ถึงมีอิทธิพลและดีมากๆนะครับมันสามารถลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการได้อย่างน้องใหญ่เนี่ยเมื่อเรา ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดต่อเนี่ยมาจากที่ใดบ้าง
ส่วนใหญ่จะจาก ต่างจังหวัดค่ะแล้วก็ทางลูกค้าที่เขาเคยซื้อไปแล้วรับประทาน
อื ม
เขาก็คือก็จะเป็นเจ้าประจำของสวนค่ะเขารู้ว่าเราเก็บคือเราก็จะโพสต์
อ๋อ อ๋อ
ทาง Facebook ทางเพจไปลูกค้าจะเห็นก็จะโทรมาสั่งแล้วเราก็ส่งเคอรี่ไปให้
อื ม
ค่ะ
อ๋อเหมือนกับ
ก็จะเป็นของฝากเป็นอะไรไปของลูกค้าแล้วลูกค้าเขาไม่ใช่เฉพาะเอาไปทานเองคือเขาจะเอาไปฝาก
ครับครับครับ อ๋อเอาไปฝากเป็นของฝาก
ค่ะ ไปฝากไปฝากเพื่อนฝากญาติเป็นของฝากอย่างเช่นช่วงนี้มันจะตรงกับช่วงวันไหว้พอดี
อื ม อ๋อ
ก็จะสั่งกันไปไหว้เยอะแล้วก็
ครับ
จะเป็นของฝาก คือต่างจังหวัดเขากลับกันเยอะค่ะ
อืม ต่างจังหวัดนี่มีจังหวัดไหนเข้ามาบ้าง
ก็จะมีชลบุรีมีอยุธยาค่ะ ก็
อ๋อ
แถวสุพรรณอ่างทองแล้วก็ทางเคอรี่ก็จะมีเชียงใหม่ชลบุรีสารคามค่ะกรุงเทพส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ อืม
จ้ะ
อ๋อครับครับในวันเนี้ยที่เก็บเนี่ย ตอนนี้ก็คือออเดอร์มาเท่าไหร่แล้ว
ก็ตอนนี้ของอยุธยาค่ะ 700โลค่ะ
อืม อ๋อ 700
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือทางสวนก็ช่วงตัดก็ยังไม่ได้มีเวลาโพสต์ให้ลูกค้าเข้ามา
อืม อืม ครับ
<laughs> ค่ะ
อืม
ยังไม่ได้ติดต่อ
เนี่ย อ๋อครับเห็นไหมครับเนี่ยคือน้องใหญ่ก็มีผู้ติดตามทางเพจทางเฟซของน้องอยู่แล้วนะครับเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาก็จะติดตามแล้วก็สั่งออเดอร์เข้ามาเลยเห็นไหมครับนี่คือความง่าย ในการขายในยุคใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นความที่ สะดวกสำหรับทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ซื้อนะครับมาถึงสวนได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องมาหน้าสวนไหม
ค่ะก็โทรเข้ามาก็ได้ค่ะทักแชทไลน์มาก็ได้ค่ะหรือว่า
อืม
จะเข้ามาดูที่สวนหรือว่าเข้ามาชิมได้ค่ะตอนนี้
เอาเข้ามาชิมได้
ค่ะ กำลังตัดวันนี้พอดี
ผมได้ชิมแล้วครับหวานมาก <laughs> หวานมากเลยนะครับกำลังฉ่ำๆแล้วก็มันปลอดภัยนะผมก็อยากแนะนำตรงนี้นะครับของดีจักราชของดีเนี่ยในชุมชนบ้านเราเนี่ย มีอะไรกันบ้างผมก็อยากจะนำเสนอในส่วนนี้ออกไปเนาะดังนั้นใครที่ ชมผ่านช่องทางของผมเนี่ยก็สามารถที่จะมาดู มาชมที่สวนน้องใหญ่ได้เลยนะครับในช่วง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับโทรมาก่อนก็ได้นะครับว่าน้องสะดวกไหมหรือยังไงเนี่ยนะครับเราก็เข้ามาซื้อมาแวะหากันได้นะครับส่วนราคาขาย น้องใหญ่ก็จะมีเรทราคาที่แตกต่างกันใช่ไหม
ค่ะจะมีทั้งราคาส่งที่ ลูกค้าที่เขารับไปขายต่อแล้วก็ราคาปลีกค่ะที่ซื้อที่สวน
อ๋อ
ค่ะ
ครับถ้านั้น มันก็จะมีหลากหลายราคานะครับสำหรับผู้ที่ซื้อเยอะๆก็มีราคาลดสำหรับผู้ที่มาซื้อแค่รับประทานก็อีกราคาหนึ่งนะครับดังนั้นก็ให้น้องใหญ่นะครับฝากหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่จะมาชมเพื่อความที่จะสะดวกมายังไงอะไรติดต่อมายังไงจะได้น้องใหญ่จะได้จัดเตรียม ได้ถูกต้อนรับลูกค้าได้ถูก
ค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะเข้ามาชิมหรือว่าเข้ามาตัดเองที่สวนก็ได้นะคะตอนนี้ระยะเวลา 2-3 วันนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าหรือว่าจะโทรเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ ทักแชททาง Facebook ทางเพจมาก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ยินดี
ที่สวนอะไรครับ
ค่ะที่สวนอมยิ้ม Family Farm ค่ะค่ะเบอร์โทร 0891796332 ค่ะสวนอมยิ้มนะคะ
โอเคครับครับวันนี้น้องใหญ่ก็ได้ฝากแล้วนะครับดังนั้นวันนี้ผมก็ได้มา ถ่ายที่สวนนะครับและการเก็บผลผลิตแคนตาลูปนะครับที่ดีมีคุณภาพนะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับเข้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับครับในครั้งนี้นะครับผมก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับมาดูการเก็บผลผลิตของสวนอมยิ้มแฟมิลี่นะครับที่บ้านโนนพะไลหมู่ที่ 14 ตำบลจักราชอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่แหละครับ สิ่งที่ ผมได้ เห็นช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับก็คือว่ามันสามารถที่จะถึงลูกค้าได้รวดเร็วและมีความสะดวกประหยัดต้นทุน ได้ดีมากก็คือโทรศัพท์มือถือหรือโซเชียลของเรานี่แหละครับเพราะว่า น้องใหญ่เนี่ยมีเพจมี Facebook แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่ อยู่ในข้อมูลของ น้องใหญ่เองถึงเวลาน้องใหญ่ มีผลผลิตก็สามารถที่จะโพสต์แชร์แล้วก็ให้ลูกค้านะได้รับรู้ถึง สินค้าของน้องใหญ่เองดังนั้นไม่ว่า ลูกค้านะอยู่ที่จังหวัดใดอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะถึงตรงได้เลยนะครับเพราะว่าโซเชียลเพราะว่ามือถือของเรานี่เองดังนั้นผม ได้เห็นความสำคัญในจุดนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันช่วยให้ผู้ประกอบการลดต้นทุนแล้วก็ สินค้าน่ะส่งมอบถึงลูกค้าได้อย่างดี แล้วก็มีคุณภาพ ดังนั้น กลุ่มลูกค้าเราก็จะมีหลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่แค่เฉพาะเจาะจงในบริเวณที่เราอยู่อำเภอที่เราอยู่ตำบลที่เราอยู่หมู่บ้านที่เราอยู่นะครับ ตอนนี้มันกระจายไปทั่วประเทศ กระจายไปทั่วโลก ดังนั้นเราสามารถที่จะนำเสนอสินค้าและสิ่งดีๆ ให้กับลูกค้าเราได้อย่างง่ายดายแล้วก็สามารถที่จะ ลดต้นทุนจากภายนอก ได้นะครับ อย่างเช่นว่าเราไปเร่ขาย หรือว่าเรา ต้องมีหน้าร้านมีแผงในยุคสมัยนี้มันสามารถตัดออกได้เลย เราสามารถทำได้ที่บ้าน เราสามารถทำได้ที่สวนของเราแบบนี้แหละครับ แล้วก็ แชร์ออกไปนะครับ แล้วก็ ช่วยกันนี่แหละครับเป็นการตลาดที่ได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ในวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมมาดูแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อท่านผู้ชมที่ต้องการที่จะ ผลิตสินค้าหรือต้องการสินค้าเนี่ยก็สามารถที่จะ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็น ได้ประโยชน์ทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ซื้อได้ชัดเจนมากนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สิ่งดีๆมีประโยชน์ที่ช่องพบสุข channel ก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอาเลยเอาเลย